สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีเปลี่ยนผ้าเบรก zoomer X ผ้าเบรคหน้านะครับ นี้จะใช้ผ้าเบรกตัวเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไล่ลูกปั๊มขึ้นมาก่อนให้มันสุด เกือบสุดครับ โดยวิธีที่เราใช้ เหล็กเนี่ยใช้ด้ามตัวทีครับ วางทับไว้ แล้วก็ย้ำเบรก ย้ำเบรกหน้านะครับ อ่าพอขึ้นสุดแล้ว เราก็ใช้แปรงทำความสะอาดลูกมันแต่เนี่ยผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะก็คือพร้อมประกอบ เนี่ยมันจะได้ไวขึ้นครับก็ใช้แปรงเนี่ยถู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  แล้วก็เป่า ลูกกลางเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้น ให้ไปดูที่กระปุกน้ำมันว่าหมดไหม ให้ดูที่ตัวนี้มันจะเป็นปั๊มอีกตัวหนึ่งก็คือ เวลาเรากำเบรกหลังมันเบรกหน้ามันจะช่วยด้วยมันจะอยู่คนละปั๊มคนละปั๊มกันไอ้ปั๊มตัวเนี้ย ปั๊มบนเนี่ยปั๊มบน จะขับลูกสูบซ้ายขวา ปั๊ม ปั๊มตัวล่างนี่จะขับลูกสูบตัวกลาง แต่ของเขาน้ำมันมันหมดครับเขาไม่ได้เติม นี่ผมเติมให้ละ นี่เราจะมาย้ำตัวนี้ครับ เบรกหลัง เดี๋ยวย้ำที่หลังครับทำความสะอาด ปุ๊บ เรากดลง ถ้าลูกปั๊มที่ดีปั๊มเบรกที่ดีเนี่ยมือกดลงง่ายๆครับนี่เห็นไหม แต่ก่อนที่คุณจะกดนะครับคุณต้องเปิดฝากระปุกน้ำมันก่อนเพราะบางทีเผื่อลูกค้าเติมมา เวลาเราดันเข้าไปอ่ะมันจะถ้าเราไม่เปิดอ่ะมันจะไม่ลง ถ้าลงมันก็จะกระเด็นออกตาม ร่องระบายครับ อืมติดปกติครับเห็นไหมดันดันง่ายนี่ ลูกกลาง กำเบรกหลังนะครับ มันจะขึ้นมาไม่เยอะเหมือนเบรกหน้า เพราะว่า ตอนเราเบรกมันจะค่อยๆช่วยล้าหน่อยๆ มันไม่ถึงกับล้อตายครับ เราก็ทำความสะอาดครับลูกนี้ นะครับ จระบีทานิดนึง อันนี้ใช้มันเป็นจระบีของเบรกโดยตรงนะครับมันจะไม่มีผลกับลูกยางข้างใน แต่ถ้าเราไม่มีใช้จระบีธรรมดาก็ได้ครับทั่วไปแต่เอาให้มันใสๆหน่อยอย่าเอาเบอร์ที่มันหนืดๆเยอะเดี๋ยวมันจะเหนียวเกินทำให้เบรกติด เอา เรากดลงครับ นี่ อย่างนี้โอเค ดีมากเลยสลักพอเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็ทาจระบีครับ เช็คดูครับเห็นไหม นี่คือสวิงตัวได้ผ้าเบรกไม่ติดแน่นอนถ้าเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้ามันแข็งโป๊กเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนไปติด เบรกตาย ใส่ผ้าเบรกเลยครับ ฝั่งเดือยจะอยู่ข้างในจะล็อกอะ ขายึดเบรก ใส่สลัก ตัวที่มีก้ามจะประกบด้านนอก กดลงหน่อยครับเห็นไหมมันจะมีสปริงดันอยู่ ไอตัวสปริงข้างในเนี่ยที่มันคอยดันผ้าเบรกถ้ามันหักต้องเปลี่ยนครับไอตัวนี้มันจะทำให้ผ้าเบรก ไม่มีเสียงไม่ไม่คอน ตัวที่เบอร์แปดครับ เป็นอันเสร็จใส่ น็อตตัวผู้เบอร์สิบสองจะมีสองตัว พอเสร็จปุ๊บเราก็ย้ำเบรกทั้งสองข้างนะครับ เบรกซ้ายเบรกขวาเลย เป็นอันเสร็จครับเบรกอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆหลายๆคนนะครับสำหรับคนคิดจะเปลี่ยนผ้าเบรกเอง ก็ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ